ครับ แมว What the fuck เดี๋ยวนะเจ้าเหมียวนั่นนายเหรอ โอ้ เมียวเมียวนี่เกอ
Meow meow nigga.
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับป้ากา Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กับ mod ที่ชื่อว่า มิเชลนะครับไม่รู้ว่าผมอ่านออกหรือว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะมิเชลเลยนะ ถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ เว็บตอนนี้เหมือน มิเชล หรืออะไรก็ช่างเถอะ ก็มี เพลง3เพลงใช่ไหมเหมียวว้าอะไรก็ อ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกไง เมียวเมียว ปีป๊อบ ป๊อบ เมียว <laughs> เมียว โอ้โหมาเป็นภาพแบบ เหมียวเหมียว .png มาเลยเจ้าเหมียว น่ารักดี cat.png ไม่ m ก็บ้าละ n cat.png เอามาแปะกันแบบนี้แกเรืออย่างนั้นเหรอ มาเจ้าแมวน้อย ป๊อบ แมว ป๊อบ แม
Meow meow.
ว <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ใช่เหมือนเดิมเลยนะแนวน่ารักด้วย ดูน่ารักยังไงไม่รู้นะแมวเนี่ย ยืดสองขาด้วยนะ วันนี้ยังไม่ได้วอร์มเลย ไม่ชอบเวลาตอนที่ลูกศรมาอยู่ตรงซ้ายขวาเลยแข่งกันอะชอบให้มันอยู่ ชอบให้มันอยู่ตรงกลางมากกว่ามันดูไม่ค่อยถนัดเลย เอ๊ะเจ้าแมว มา โอ้ยโอ้ย เมื่อยนิ้ว มาน่ะไม่ได้เล่นเกมเพลงมานานปวดนิ้วเลยอย่างนั้นล่ะ บ้าน่า บ้านะ น่ารักดิมีคุกกี้ข้างหลังน่ะ เป็นหนูน้อย บ้าเอ้ย ปวดนิ้วโคตรเลยอะ เอ้าเจ้าแมวพูดภาษาคนได้ด้วยเหรอเนี่ย นึกว่าจะพูดได้แต่แบบแมวแมว ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เลยจบแล้วสินะ คิดว่าฉันจะฆ่าแกตอนนี้แล้วใช่ไหมล่ะ อะไรบาปของแกมันมากเกินไปแล้วนะแกไม่มีสิทธิ์ที่จะปกครองอาณาจักรแห่งความสมดุลได้หรอกนะหากแกได้รับมลทินจากความชั่วร้ายอะนะจากปีศาจอะ ขับไล่ความชั่วร้ายขับไล่ปีศาจหรือเปล่า ที่นี่ ทำมันซะ Let's do it Just do it
3, 2, 1, go!
โอ้โหเริ่มผีซะน่ารักเลยติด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  เริ่มผีซะน่ารักเลย
The fuck?
What the fuck เดี๋ยวนะเจ้าเหมียวนั่นนายเหรอ โอ้ เมียวเมียวนี่เกอ
Meow meow nigga.
เมียวเมียวนี่กา โอ้โอ้โอ้จีส What the fuck โอ้เมียวเมียวนี่กา เจ้าเมียวเมียว โอ้เมียวเมียวนี่กาโอ้โหเมื่อกี้ โจนาธานโพสหรือเปล่าน่ะ โอ้โหโจนาธานโพสเหมือนเห็นโจนาธานโพสเลย โอ้โหเมียวเมียวนี่กะ เมียวเมียวนี่แก โอ้ยากเอาเรื่องนั่นน่ะ ยากเอาเรื่อง ไม่นะ โอ้โหแมวกล้ามตูดแน่น ใจเกเร เฮ้ยมันก็เร็วนะ แป๊บตั้งสติเล่นก่อน <laughs> กับแมวอะ แต่ก็ดูน่ารักดีนะ แต่ถ้าเกิดมีแมวแบบนี้อยู่ที่บ้านนี่แบบ หมาตัวไหนเห็นอะไม่อยากเล่นด้วยเลย ไม่อยากเข้ามาไม่อยากเห่าเลย โอ้โหมันเร็วมาก บ้านะ เจ้าแมว เพลงยังไม่จบเลยเหรอ อ่ะเพลงจบละแมวกล้ามตรู แมว ก็จบไปแล้วนะสำหรับ มัด มิชิลนะฮะก็เป็นมัดที่ดูแบบ แบบดูแบบใจเกเรมากเลยนะแบบกล้ามตูดแน่นนะ นั่นก็ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอเพียงแค่นี้นะคลิปนี้ก็มาแค่เล่นมัดแมวน้อยน่ารักที่แสนน่ารักรับบึนและกล้ามโตด้วยก็บ๊ายบายนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย งี้